ดินแล้ว เหมือนกับตัวลอยขึ้นไปนี่ก็เนื่องจากอะไร เนื่องจากการบูชาในภายนอกกับการบูชาในภายในนั้นเนื่องถึงกัน คือจิตใจนอบน้อมบูชา ทางใจทำให้สะอาดต้องการที่จะทำให้ดีให้งาม พอดีใจมากปีติเกิดปีติที่จะเกิดขึ้นได้อย่างนี้ จิตใจก็ต้องสงบ จิตใจสงบก็จิตใจเป็นสมาธิ พอจิตใจเป็นสมาธิสงบเกิดปีติและเหมือนกับตัวลอยขึ้นไปในอากาศ บางคนจึงว่าคนที่เป็นอย่างนั้นคล้ายๆกับคนบ้าแต่แท้ที่จริงเป็นคนดีนั่นแหละไม่ใช่คนบ้า เป็นคนที่ทำแล้วได้ผลคือทำการบูชาได้อย่างครบถ้วนดีงาม การบูชาท่านจึงกล่าวว่า สามารถที่จะให้เข้าถึงศีลเข้าถึงสมาธิและเข้าถึงปัญญา นี่เป็นเรื่องของการบูชาส่วนหนึ่ง ได้พูดถึงเรื่องการบูชาไปแล้ว วันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่ควรบูชา คนที่ควรบูชานั้น อย่างสูงสุดก็เห็นจะทราบกันโดยทั่วไป ว่าได้แก่พระพุทธเจ้า รองลงมาพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้า และมาถึงชั้นลดหลั่นลงมาจนกระทั่งมารดาบิดา จะขอพูดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าก่อน พระพุทธเจ้านั้นทรงเป็นปูชนียบุคคล อย่างสูงสุด <coughs> คือเป็นผู้ที่ควรบูชาอย่างยิ่ง เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้านั้นทรงปราศจากกิเลส ไม่มีโลภะโทสะโมหะ อยู่ใน พระทัยของพระองค์ มีพระทัยแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา การที่พระทัยแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานี้ก็นับว่าเป็น สิ่งที่ประเสริฐ และเป็นสิ่งที่ ทำได้ยากอย่างยิ่ง แต่พระพุทธเจ้าของเรามีพระคุณธรรมข้อนี้ และไม่ใช่เพียงเท่านั้น พระพุทธเจ้าของเราก็ยังทรงประกอบด้วยพรหมวิหารธรรม คือทรงประกอบด้วยเมตตา <coughs> กรุณามุทิตาและอุเบกขา พระองค์ทรง เมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าสัตว์นั้นจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคนผู้น้อยผู้ใหญ่ ไม่ว่าคนอยู่ในระดับใด พระองค์ทรงมีเมตตาเหมือนกัน อย่างที่พระองค์เคยตรัสว่า พระองค์ทรงมีพระทัย ในพระเทวทัตกับพระราหุลเสมอเหมือนกัน นั้นก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงมีเมตตาธรรม ในสรรพสัตว์ทั้งหลาย แม้เราจะเกิดมาในตอนปลาย พุทธศักราชล่วงไปแล้ว 2,000 กว่าปี แต่ว่า พระเมตตาของพระพุทธเจ้ายังแผ่มาถึงเรา จะเห็นได้ว่าเราได้รับ <coughs> สิ่งที่ดีที่งามจากพระพุทธเจ้า มากมายเหลือที่จะขนานับได้ อย่างที่เราจะรู้ว่าอะไรดีอะไรเสีย นี่ก็เรารู้เพราะ พระเมตตาของพระพุทธเจ้า <coughs> ที่ได้ทรงประทาน ธรรมะไว้ ที่เราจะรู้ว่าทำอย่างนี้แล้วจะเป็นเหตุให้เกิด บุญกุศล ทำอย่างนี้จะเป็นเหตุให้เกิดบาปเกิดอกุศล ก็อาศัยพระพุทธเจ้านี่เอง พระพุทธเจ้าทรงโปรดสอนไว้แล้วก็เอาสั่งสอนกันต่อมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เราจึงได้รับ คำสอนของพระองค์ <coughs> แม้จะไม่ทันพระองค์แต่ก็ได้รับคำสอนที่สืบต่อมาสืบต่อกันมา พระพุทธองค์ทรงมีพระกรุณาธรรม คือทรงเป็นห่วงเป็นใย ในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เสวยทุกข์เสวยสุขอยู่ทั่วกัน ว่าสัตว์ นั้นๆ จะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ตาม ควรแก่การกรุณา ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็ว่าน่าสงสารทั้งนั้น แต่ว่าคำว่าน่าสงสารของพระพุทธเจ้านั้นลึกซึ้งแค่ไหนเพียงไร เรายากที่จะหยั่งลงไปถึง เพราะว่าน้ำพระหฤทัยของพระพุทธเจ้านั้นสูงส่ง เราเทียบเอาก็แล้วกันว่า เราเคยมีกรุณาคือความสงสาร ต่อผู้อื่นอย่างไรบ้าง แล้วก็เอาความสงสารที่มีอยู่ในใจของเราเพียงนิดหน่อยนั่นแหละ มาเทียบ กับที่พระพุทธเจ้าทรงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จะรู้ได้ทันทีว่าโอ้พระพุทธเจ้านี่ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณ แม้จนกระทั่งเราก็พระองค์ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต้องยอมสักการะบูชาเพราะพระคุณอย่างนี้ พระองค์ทรงมีมุทิตา คือในเมื่อเรามีจิตใจน้อมมาในทางบุญทางกุศล พระองค์ก็จะทรงมีพระมุทิตา พลอย ยินดีปรีดาปราโมทย์กับบรรดาเราทั้งหลาย <coughs> แม้พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว แต่ว่าเราก็รู้ว่าถ้าพระพุทธองค์ทรงทราบได้ว่า เรานี่เป็นคนน้อมมาในทางบุญทางกุศล พระองค์ก็จะต้องทรงเมตตาปราณีทรง มุทิตาเป็นแน่นอน พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณธรรมอย่างนี้ หรือจะเรียกสั้นก็ มีพระคุณสามประการ คือพระปัญญาคุณพระปริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณ พระองค์ทรงมีปัญญาแหลมหลัก ปัญญาที่ว่าแหลมหลักนั้น ไม่จำเป็นจะต้องกล่าวถึงปัญญาทั่วๆไป ปัญญาทั่วๆไปพระพุทธองค์ก็ทรงมีเพียบพร้อม เพราะก่อนที่พระองค์จะเสด็จออก ทรงอภิเนษกรมคือทรงบวชนั้น พระองค์ก็ได้ทรงศึกษาศิลปวิชาต่างๆจบครบถ้วน เท่าที่มีอยู่ในเวลานั้น ในเวลานั้นเขาเรียนอะไรกันพระองค์ก็ทรง ศึกษาเล่าเรียนในวิชานั้น จนกระทั่งจบสิ้น เพราะฉะนั้นความฉลาดเฉียบแหลมอย่างโลกโลกกัน ก็กล่าวได้ว่าพระองค์ทรงมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ทุกประการ แต่ปัญญาที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือปัญญา ที่พระองค์ทรงเอาชนะความทุกข์ได้ พระองค์ทรงเอาชนะกิเลสมารทั้งหลายทั้งปวงได้ บรรดากิเลสไม่เข้ามารบกวนจิตใจของพระองค์ได้ ปัญญาอย่างนี้แหละที่ว่าสำคัญ เพราะว่าคนทำได้ยากยากที่จะทำได้การที่จะชนะกิเลสนั้น เป็นเรื่องใหญ่ พระพุทธองค์ก็ทรงสอนไว้โดยปริยายต่างๆเช่นทรงสอนว่า ชนะตนเองนั้นเป็นประเสริฐ เพราะว่าชนะตนเองก็คือชนะกิเลสโดยปกติแล้ว เราก็ปล่อยตามใจไปเรื่อย ไม่ค่อยจะเห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยอย่างไร ตัวต้องการอย่างไรก็ปล่อยอย่างนั้นแต่ที่จริงก็ไม่ใช่ตัวต้องการเป็นเรื่องความ เป็นไปของกิเลส ผลักดันให้เป็นไป ไม่มีความเข้าใจ <coughs> ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะกิเลส ก็มัวอยู่กับสิ่งที่เป็นกิเลสทั้งหลายเหล่านั้น ไม่มีที่สิ้นสุด ปัญญาอย่างนี้แหละที่สำคัญมากที่พระพุทธเจ้าของเราทรงมี อย่างชนิดที่เรียกว่าทรงเห็นทะลุตลอดไปหมด ไม่มีอะไร ที่จะ ติดอยู่แม้แต่เพียงนิดเดียว พระองค์จึงทรง แจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ไปถึงพระปริสุทธิคุณ คือความบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว บริสุทธิ์นั้น หมายถึงความบริสุทธิ์ในพระทัยของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เพียงแต่ในร่างกายภายนอกเท่านั้น แต่ว่าในพระหฤทัยของพระพุทธเจ้านั้น ไม่มีกิเลสอาสวะต่างๆ เพราะฉะนั้นพระหฤทัยของพระองค์จึงแจ่มใสบริสุทธิ์ผุดผ่อง สว่างโชติช่วงชัชวาลอยู่ตลอดเวลา เป็นพระหฤทัยของพระพุทธเจ้า จึงเรียกว่าบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นั้นก็มีเป็นชั้นๆไม่ว่าไม่ใช่ชั้นเดียว อย่างที่ สอนกันเรื่องสมาธิก็เหมือนกัน พอเริ่มต้นที่จิตจะเป็นสมาธิก็เห็นได้แล้วว่า จิตใจนั้นห่างจากกิเลสต่างๆพอสมควร แต่ว่าไม่เป็นไปตลอดกาลตลอดเวลา เป็นการระงับได้ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ก็รู้ได้แล้วว่านั่นเป็นเรื่องของกิเลสระงับลงไปแล้ว ระงับได้อย่างนี้ แต่เป็นขั้นต้นๆยังไม่ใช่ขั้นสูง แล้วก็เจริญกรรมฐานเรื่อยไป จนกระทั่งสามารถที่จะ มีจิตใจเป็นสมาธิเข้มแข็ง และเห็นแจ้งตามความเป็นจริง รู้ว่าอะไรเป็นจริงรู้ว่าอะไรถูกรู้ว่าอะไรผิด นามรูปเกิดดับอย่างไร สังขารร่างกายเป็นยังไงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอย่างไร ก็สามารถที่จะล่วงรู้ไปได้ที่ล่วงรู้ได้อย่างนี้ ถ้าหากว่าล่วงรู้จนกระทั่งว่า บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วก็เป็นความบริสุทธิ์ที่เต็มเปี่ยม พระพุทธเจ้านั้นทรงเต็มเปี่ยม คนโดยทั่วไปแม้จะยังไม่ถึงขั้นเต็มเปี่ยม ขอให้ได้ไว้บ้างก็ยังเป็นสิ่งประเสริฐแล้ว ขอแต่เพียงว่าให้มีความ <coughs> บริสุทธิ์สะอาดอยู่บ้าง ถึงแม้จะไม่มากก็ให้มีอยู่บ้าง ถ้ามีความสะอาดอยู่บ้างแล้ว คนนั้นก็ช่วยตัวเองได้เอาตัวรอดได้เหมือนกัน แม้จะไม่ถึงขั้นสูงแต่ก็ช่วยตัวเองได้เอาตัวรอดได้ เพราะสามารถที่จะให้จิตใจอยู่เหนือกิเลสได้ แม้ไม่มาก แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เรื่อยๆสูงขึ้น จนกระทั่งถึง ขั้นสูงสุดได้เป็นที่สุด พระพุทธเจ้าของเราเป็นพระองค์ทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ ผุดผ่องแจ่มใสดังที่กล่าวมาแล้ว โชติช่วงชัชวาลอยู่ตลอดเวลาพระหฤทัยไม่มัวหมอง พระหฤทัยแจ่มใสอย่างนี้จึงเรียกว่าพระบริสุทธิคุณ ความแจ่มใสบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านี้ พูดกัน นั่นก็ยากที่จะให้เข้าใจได้แจ่มแจ้งชัดเจน แต่ว่าสำหรับผู้ที่เคยทำสมาธิบ้างก็พอจะเข้าใจ ว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าเวลาจิตเป็นสมาธิแล้ว <coughs> กิเลสภายนอกไม่เข้าไปรบกวนจิตใจก็แจ่มใส ก็วัดดูว่าเพียงแต่ได้เพียงเท่านี้ก็ยังแจ่มใสแล้ว ถ้าหากว่าเป็นสูงถึงขนาดพระพุทธเจ้าอย่างนั้นจะแจ่มใสสักแค่ไหน จึงเรียกกันว่าพระองค์ทรงมีพระบริสุทธิคุณ เมื่อมีพระบริสุทธิคุณเต็มเปี่ยมอย่างนั้นแล้วพระมหากรุณาธิคุณ ก็มีตามมา พระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ได้กล่าวมาบ้างแล้ว ก็กล่าวได้ว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงมหากรุณา ต่อสรรพสัตว์ในโลกนี้จริงๆ พระองค์ตรัสรู้ ในพรรษาแรกในปีแรกวันเพ็ญกลางเดือนหก แล้วก็สอนไม่ได้หยุดหย่อนเป็นเวลาถึง45ปี จึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน การสอนนั้นก็เพราะอำนาจแห่งพระมหากรุณาธิคุณทั้งนั้น ไม่ใช่ด้วยอำนาจแห่งสิ่งอื่นใดเลย พระมหากรุณาธิคุณที่สูงส่งนั่นเอง จึงเป็นเหตุให้คำสอนของพระพุทธเจ้าเหลืออยู่ ตกทอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ถ้าจะว่าเป็นตำราแล้วก็คือพระไตรปิฎกทั้งหมด ทุกเล่มที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ในบรรดา ท่านที่เป็น หัวหน้าศาสนาใหญ่ๆทั้งหลายไม่มีใครที่มีคำสอนมากเหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีคำสอนมากจริงๆ พระไตรปิฎกที่พิมพ์เป็นภาษาที่พิมพ์เป็นอักษรไทย ภาษา